พี่เพื่อนๆขาสวัสดีค่ะ วันนี้ก็แวะเก็บแบล็คเบอรี่อีกแล้วนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มันคือมางามแท้พี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้องป๊าด งามหลาย งามหลายค่ะ หลายหลาย ดกดกค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง ให้ดำไปเบิดค่ะ โอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้อง เบิ่งดูเป็นพวงอยู่หม่องนี้ โอ้ย เบิ่งดูค่ะ ป๊าด งามได้งามดีพี่น้อง คือดกอีหยังจังซี่ เบิ่งค่ะ เบิ่งช่อนี้ขึ้นมานำพุ่นน่ะ ป๊าด เบิ่งให้ดำ ลูกใหญ่ๆพี่น้อง สะอ่อนเด้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ให้ดำไปเบิดเลยค่ะ เบิ่งค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ป๊าด ให้ดำไปเบิด เฮ็ดจั่งใดนี่พี่น้องเก็บไปเบิดติ หึ ข้อยสิเก็บไปเบิดบ่ มาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง ป๊าด หน่วยใหญ่หน่วยงามคัก พี่น้องเบิ่งดู โอ้ย สีสันเป็นตากิน เบิ่งดูพุ่นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ป๊าด มาเก็บนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ผลไม้ ปีนี้ดกคัก ดกทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง แอปเปิลเอย ลูกพรุน ลูกแพร ดกทุกอย่างค่ะ มามามาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง นี่ถุงใหญ่มาใส่เด้อ แต่บ่ <laughs> บ่เก็บหลาย พอมื้อนั้นดอกค่ะพี่น้อง มันหลายโพดแหมพี่น้อง อ่อนซ้อนแหม โอ้ย สันสิบ่เก็บก็เสียดายเนาะพี่น้อง ก็เก็บบ่เบิดดอกค่ะ มันหลายโพดแหม ขนาดว่าเลือกเอาลูกใหญ่ๆ เบิ่งค่ะมันเป่งเด้อนี่ บ่ล้างดอก ล้างเฮ็ดหยัง วิตามิน อี วิตามินซีทั้งนั้น เบิ่งค่ะ โอ้ย จักว่าสิเอาหน่วยใดนี่ สุกเต็มที่ แต่ก็มีตัวแมลงเด้อค่ะ กินซุ่มสี่ซุ่มห้าเข้าท้อง ไป เฮ็ดลูกกันในท้องเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยงามหลายสะออนหลายพี่น้อง โอ้ยสะออนเก็บบ่เบิดดอกเด้อพี่น้อง เก็บบ่เบิดดอกค่ะ โอ้ยเห็นเรือตำรวจมาเบิ่งดูค่ะพี่น้อง ข่อยสะออนหลาย ให้ดำไปเบิด เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูค่ะ ป๊าด บรรยากาศสวย สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาเก็บแบล็คเบอรี่ด้วยกันนะคะ มาหมองเก้าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยหลายคัก กินโชว์ มันหลายคักหลาย แหน่พี่น้องเอ้ย หลายอีหลีเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะ ช่อเพิ่น ป๊าดหน่วยเอา หน่วยเต็งๆใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยเก็บบ่ถือค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ยช่อนิดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ นี่แต่แบล็คเบอรี่ค่ะพี่น้อง ยังมาบ่ทันถึงทั้งผีเด้อค่ะพี่น้อง พี่สาวดู พี่สาวที่เมืองไทย ดูคลิปบอกว่า พงหญ้ารกๆเองก็เข้าไปเก็บเนาะไม่กลัวงูวะสั้นเบิ่งดูพี่น้อง ป๊าด เบิ่งดูค่ะ มาชม แบล็คเบอรี่เดนมาร์กด้วยกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ แบล็คเบอรี่เม็ดใหญ่ๆนะคะนี่ เต่งๆ ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง อ่อนซ่อน เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูค่ะ เบิ่งช่อนี่ คุณนะมีแต่เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง ป๊าด ป๊าด โอ้ยเบิ่งดูค่ะพี่น้อง ให้ดำไปเบิดพุ่น ที่ดำๆดีแม็กแบล็คเบอรี่เด้อค่ะป๊าด พี่น้อง บ่ได้ย่างมาทั้งพี่มื้อนั้น อือหือ อลังการงานสร้าง เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ป๊าด พี่น้อง <laughs> มาซอยข่อยปาดแบล็คเบอรี่นะคะเบิ่งดูเป็นช่อเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ป๊าด งามคักงามแน่ อื้อหือ งาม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 เก็บบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง มีแต่แบล็คเบอรี่เด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นพวงเป็นนั่นอยู่ อืม โอ้ สะออนหลายพี่น้อง ข่อยสะออนอีหลีเด้ดิ เบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ป๊าดพี่น้อง เบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้นี่พี่น้อง พี่น้องคะ เบิ่งค่ะพี่น้องคะมาเก็บนำกันเด้อค่ะ เบิ่งค่ะบ่แม่นช่อเล็กๆเด้นี่บ่มีคนมาเก็บเลยค่ะ เบิ่งค่ะพุ่น แมงเต่าทองมีโอ้โห ใหญ่มาก ป๊าด เพิ่นคือบ่มาเก็บไปเฮ็ดแยมแหน่สะออนหลายเบิ่งดูพุ่น ป๊าด หลายคักหลายแน่โอ้ยเก็บบ่ถูกเด้อพี่น้อง มันหลายโพด อือหือหวาน หวานพี่น้องหวานหวานหวาน เก็บบ่ถูกค่ะ ถุงอยู่พุ่นค่ะบ่ได้เอามา มีแต่หน่วยใหญ่ๆเก็บบ่ถูก <laughs>